เอ้ย กูคือลงซ่าแมวแท้ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ผมลงผิดอ่ะทุกคนขอโทษเหี้ยแล้ว โอ้โห มีปืนอีก เอา แก้ให้ แก้ให้ ลงไม่ถึงนะโทษทีอ่ะเพื่อน พอจะเทน ไอ้ตรงนี้ก็มุมสวย วันนี้ก็ ขึ้นบันไดกันก่อน ตรงเนี้ยศพเยอะ ยิงฟรี ทำไงอ่ะ
Help!
โอ้ไปลงไปนะ
Help!
ลงเป็นร้อย
Watch out!
ชาร์จไม่ได้สักตัวเลยผม คุณ กระสุนมาให้เรา กำลังหากระสุนพอดีเลย เฮ้ย ยิงกูเหรอวะเนี่ย มาแล้ว เลือดไม่มีแล้ว อย่าบอกนะว่าเขาจะแก๊กเนตใส่เรา ไม่นะ ไป โอเค ปีนเข้าบ้าน ปีนออกมา รออยู่ประตู ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวกูยังวะเนี่ย วัดซี่ ปาดนายนะ อุ้ย ไอ้นี่รู้มาก โอ้โดลัส โอ้ยระเบิด ศึกไสยเวทนี่หว่า
Help!
โอ้ โดลัสอ่ะ ต้องลงหลังคาก่อนนะเนี่ย เอ้า อะไรของกู
Watch out!
โอ้โห ได้ รอเพื่อนก่อน โอเค
Let's go!
เออเราเพิ่งเปิดจุดซ้ำไม่ได้ ลงไปก็ใช่ว่าจะยิงเขาได้ เอ้าทำไมไม่มีร่มให้กลางล่ะ ผมโหนไปตรงๆจะตายไหมเนี่ย เจ้าจอร์จ ไปดิ ตายก็ชุบดิวะ กูแตก อ่าไปแล้วหนึ่ง โดน อ้าวเจ็บ อ้าวแตก
Awesome.
นั่งก่อน ชะ อะไร อุ้ย โอ๊ย ผู้หลายเนี่ย โดนเหยียบ เอ้ามันยิงกูเหรอทำไมกูเลือดไปขนาดนี้ โอ้ไม่ได้ควักปืน ไป เอาหาย
Help!
อุ้ย
Please recall me.
โอ้ โอ้ มิดยิง อย่า ก็เป็น เหี้ยตายวงอยู่ดีป่ะวะ เดี๋ยวนะปั๊มยากับโหนไปเลยอันไหนจะนี่กว่ากัน โหนสองโหนสาม แก๊สหมดกู เดเอาเด เฮ้ย ไปละหนึ่ง เฮ้ยซ้ายตัวหนึ่ง เอ่อข้างหน้าตัวหนึ่ง หน้านี่อยู่ไหนวะเห็นปะ เฮ้ยลาดเหรอ อ๋อเจอแล้ว ไม่ไม่ลุกมันยิงมันเลยวะ ในซ้ายนี่เขาลัดผมไปหลายตัวแล้วนะรู้สึก เออ
Awesome.
เหลือนอกวงตัวหนึ่ง วงมา ลาดเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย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  อะไร ใครปืนลั่นใครปืนลั่น อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย หลังมาเว้ย ต้องดูตัวนี้ก่อน อ่าตัวเดียว
Awesome.
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาก่อนปั๊มยาดีๆก่อน เห็นไหมเพื่อน ยู พี
Watch out!
ยู พี ใช่เปล่าวะ เฮ้ยเจ็บ ชาร์จนะครับ โอ้โหมาไม่ทัน
Awesome.
โอเค เฮ้ย เฮ้ยสหายกูอาบน้ำเสร็จกันหรือยัง อ้าวปักจอย น้ำเสร็จยังปักจอย
ของตายสัม
ปั่นลมอีกสิบ สิบสิบสองงวด
ของตายสัมผัสไม่ได้แล้วเนี่ยแก
โดดเข้าไปโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป
บนหัวมาเดี๋ยวกูยิงฟรีกัน อ่าฮะอ่าฮะลงไหนวะ โอ้โหลงข้างบน
มีเด้อมี
จะรั่ว
อยู่ข้างนอกเห็นไหมนะ
แม่ไปข้างนอกตัวหนึ่ง
Marked a location.
ต้องเอาว่ะต้องเอาว่ะตัวนี้อยู่ในคอก
เอาเลยปะ
เพราะมันยิงกันนี่หว่าคนละที่ ออกซ้ายไปเราตัวหนึ่ง มีคนโลกข้างนอก มีคนโลก
Help!
ใช่ใช่เออ
น็อกยัง
นอกแล้ว เออเป็นโลก
โอเค
มันกระไดนั่นมาต่อ เป็นคลองโหลเลยป่ะ ตอนแรกเลยป่ะ เดินได้ซ้ายขวา
กูชิดแล้วเนี่ย มาเอาคิวมัน
พักซ้ายมาเนี่ย
อุ้ย ทิพหาย
พักไม่ตัวหนึ่งอันนี้
หนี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 
前方に敵がいるよ。
เออเออเออไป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 เป็นมัน
มันแล่นไปนี่แล้ว
前方に敵がいるよ。
เล่นมาตัวเดียวเองโอ้ยิงไม่จบ
ไปตรงเบอร์ซีดีกว่าเบอร์ซีเบอร์ซี เบอร์ซีสอง ตัว
Watch out!
อุ้ยบอน็อก โอ้
บิ๊ก กูระเบิดใส่มึงบิ๊ก
ถึก
Watch out!
บิ๊กกูระเบิดใส่มึง กูอยากจะสารภาพ
กูบายกูถึก
บางผู้บาง
เดี๋ยวเดี๋ยวแทงให้แทงให้ มันชิดอยู่ไงกูไม่รู้ไปไหน เอ้าใครน็อกวะ มันยิงข้าเจ้าน็อกอยู่เว้ย
มีคนเนาะ แม่น กำลังสิยิงอยู่หัน
เฮ้ยมีมี
นี่ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฮะ
ในข้าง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 ใน
โอเคโอเค
ขึ้นข้างบนไปแล้ว
เดี๋ยวเล่นเน็ตเล่นเน็ตเล่นเน็ต
สองตัวสองตัวสองตัว
ต้องรีบต้องรีบมันโดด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 บนหัวมึงบนหัวมึงบนหัวมึง ตึม
ปัง
กูได้ยินสองตี
เฮ้ยระเบิดไปตายได้ไงวะ
เลย
ระวังระวังวิ
ตัวหนึ่งไปใส่วะ อีกตัวหนึ่งยึดฟังซ้ายอ่ะ นี่เราปะวะ
ซ้ายนี่คือ
เนี่ยฟังเนี่ยฟังฟังตรงกูอยู่เนี่ย
ซ้ายหรือขวานี่มึงหลงทิศกับกู
อีกตัวหนึ่งได้ยินฟังตรงกู
เฮ้ยอยู่อยู่ใต้ตีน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 กูมา
อ๋อ
อืมนั่นแหละ
เฮ้ยระเบิดระเบิดผู้ใดป้าระเบิด
มันมันมันมาชั้นสองชั้นสอง
แสดงว่ามันโลกมันโลกของหลังแสดงว่ามันโลกของหลัง
มีตัว
โอ้โอ้ย
น็อกแล้วบ่
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วนะครับน็อกแล้ว อ่าหมดแล้วนี่ไปสองสอง ไหนวะ บิ๊กใครยิงมันบิ๊ก
เขาหัวแล้ว หืม
บิ๊ก ใครยิงมัน
มึงยิงได้ก็บอส
เอา
อ๋อ อ๋อ
รอไปหมดแม็ก ศูนย์สามโอเคไม่มี
เก็บของเก็บของ
All passengers should be on board immediately.
เก็บไม่ได้แล้ว
อ๋อแสดงว่าท่านได้แปลงหลัก ไป
น็อกสองแปลงร่างมา โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไปที่เครื่องยิงห่ามเออ เห็นปะ นี่ นี่นี่นี่ เอาไว้หน่อย หินน่ะเห็นปะ หินนี้หินนี้ หินนู้นหินนู้น
บ่มีวะ
อ้าว
เนี่ยเนี่ย
หินนู้น
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ๋อตัวนอกตัวนี้นอกแล้วปล่อยไว้เอาในบ้าน
น็อกไป
โดน
ยิงน็อกไปสองตัวแล้ว
โดนอยู่ห้องน้อยอยู่ห้องน้อย นั่นบอกว่า บันไดบอกว่า เอาตัวสิ
นะใช่ใช่ใช่ อยู่ในนี่อยู่ในนี่
อ๋อโดนโดนโดน
อ๋อ
อ๋อโดนโดนโดน
อ๋อหมดหมดเอา หมด
บดไปถือบ่
หมดหมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตายแล้วตายแล้วเออเออเออ
เออ
โอ้ โอ้โอ้โอ้เตะกูเตะกูโอ้โอ้โอ้ของไหม
กูไม่ตี
โจของ
ทำท่า
อ๋อเพื่อนบอกข้างหน้ามีคนคลิปมังก็มา
เอ็นดูเสียง
ยิงเลยเพื่อน
มันอยู่ตรงไหนเพื่อนทำไมไม่เห็น
เอาแชมป์นะ
หลังเขาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่หลังเขา
เพื่อน report ก็คือมี จะไปดูซ้ายสุดให้
แฟชั่นแปลงร่างสิ้นชุดตายห่าแล้ว
แม่งเห็นกูปะเนี่ย เฮ้ยสี่สี่เหรอ สี่สี่ก็สวยนะ แต่วงต้องเล่นในน้ำเล่น mark เหลือง วงมาแล้ว
Watch out!
น็อกหนึ่ง
Help!
โอ้โหได้ตัวเดียววะ
Watch out!
มันมีมันมีตัวหนึ่งกำลังไป
ซ้ายสุดตัวหนึ่งชิด ซ้ายสุดบิ๊ก
Watch out!
มีเนิน สวย เฮ้ยชุบผมได้นะ ปกตินี่ ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแชมป์ไม่ได้เอาแชมป์ไม่ได้มันน็อกตัวหนึ่ง ระวังขวาไกลยิงนะเว้ย เฮ้ยขวาไกลเยอะนะ
เพื่อนหันหลังได้ไหมเออ
เดี๋ยวตัวเดียว
Help!
มาเด้
แจ่มจริง
แชมป์จริงด้วย
ท้ายผ่ายแต่แจ่มครับ
We are number one.
เป็นอาถรรพ์ อาถรรพ์ของตาสุดท้าย